อันนี้ทีมงานเฮาพี่น้อง สายลุยแพง
สวัสดีค่ะ
สายลุยตุน
กำลังทยอยทยอยมานะครับ
แล้วก็คนละขับเฮา สายลุยดาว
นะครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
เอา มื้อนี้เป็นวันปฐมฤกษ์อย่างหนึ่งสำหรับชาวพุทธของเฮา ได้สักการะบูชากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง กระทรวงสมบูรณ์
ต้มไก่ อันนี้เป็นต้มไก่ปู่ตาเนาะ
ไก่เสียง ไก่สามตัว
พี่น้อง มื้อนี้อาหารคักขนาดเลย มื้อเลี้ยงปู่ตาพี่น้อง อาหารเฮามื้อนี้ ต้มไก่อย่างเดียวเลย
นั่ง
ทีมงานทางโรงเรียนบ้านนาแพงพี่น้อง เชิญนะคะ เชิญนะคะ กับข้าวเราเยอะมากเลย
บวงสรวง บวงสรวง
ต้มไก่ ต้มไก่
มา โอ้ ท่านนายกสวัสดีครับ ครับ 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 ท่านผู้ใหญ่แสนไปเบิ่งโรงทานก็น้องว่า จดชื่อโรงทาน ผู้ใดเอามาให้อ้าย จะมาทุกท่าน
ฮอดมื้อแล้วพี่น้อง
ครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี
มาถึงก็ว่างเด้อ จัดเตรียมเบิ่งสถานที่นะครับ
บวงสรวงเจ้า
แล้วนะครับ พ่อแม่
ปู่ตา ดอนปู่ตาเฮาล่ะพี่น้อง
ทั้งหลายนะครับ ก็แล้วแต่สิพิจารณาไว้นะครับ
เจ้ากรุงเทพต้องคือสิรวยคักเนาะ
ได้เอาสองอันเด้อ อย่างละสอง ดอกไม้สอง
เอาทองมาใส่เล่นนะ
เพราะว่าเฮา
เอาสิไปทำบุญบ่ ไปทำบุญ เจ้าไปทำบุญบ่ ไป
ใส่ดอกไม้นี่
เออ ไปบูชา
ครับ ขอนะครับ ขอ ครับ โอ้ ท่านนายกก็สีแดงๆ ยอมลงตู้ เอา สาธุ เอาให้ท่านนายกไปนะ นะครับ ไปสมมาคารวะบอกนะพ่อปู่นะครับ พ่อใหญ่กำนันก็อีกจักหน่อยเพิ่นอาจจะสิทำพิธี
สองชุด
นะครับ ครับ
สองชุด
นะครับ เครื่องสมมาคารวะพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไทยนะครับ เป็นภาพนะครับ เป็นภาพที่ โอ้ นะครับ โครงการของเฮาเขียนแค่เก้าหัวนะครับ เกี่ยวแก่กับโครงการของทางเทศบาลของเฮาเขียนไปแค่เก้าหัว มื้อนี้มันไปแค่ 50 แล้วบอกพี่น้องนะครับ
นี่ก็เป็นบั้งไฟ
ครับ สวยบุญคุณทาน
บั้งไฟสิมาเสี่ยงพี่น้อง
ชาวบ้านของเฮานะครับ ในการมาแก้บนแก้บา มาพ่อปู่นะครับ ในครั้งนี้นะครับ เอาเวลาก็ประมาณนะครับ 2 โมงครึ่งนะครับ 2 โมงครึ่ง ลูกเปรตลูกเทียนทั้งหลายนะครับ รวมตัวกัน เพื่อจะได้ทำพิธีนะครับ เกี่ยวแก่กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย เสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนนะครับ เบิ่งนะครับ คนสิเป็นจังได งัวควายสิเป็นจังได ฟ้าฝนสิเป็นจังได แห้งแล้งบ่นะครับ เจ้าปู่ของเฮา
มื้อนี้ก็สิมี
นะครับ แม่
หมอลำ หมอลำซิ่งพี่น้อง มาเสกมางัน มื้อสันวันดีของเฮา
นะครับ ทางคุณพ่อสุธี ช่ออาลีนะครับ ก็เป็นนะครับ เว้าง่ายๆ ก็หัวหน้าเผ่าของเฮานะครับ ในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้เฮาก็ถือว่า ยกหวีนะครับ เกียรติบารมีนะครับ ให้กับกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ ในงานลูกเผิ้งลูกเทียนนะครับ กับเป็นทีมรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ กำนันก็สั่งนะครับ ให้แต่งตัวสุภาพนะครับ ในมื้อนี้
จ้า ได้แล้วจ้า
นักข่าว นักข่าวแถวรัฐเดินบ่ทันได้การปานใด
นะครับ เอา ท่านนายกมาเป็นเกียรติให้เพิ่นแน่
อันนี้ทีมงานเฮาพี่น้อง ทีมงานสายลุย ทีมงานแพง สายลุยแพง
สวัสดีค่ะ
อันนี้ตูน สายลุยตูน
พี่น้องก็กำลังทยอยทยอยมานะครับ
แล้วก็คนละขับเฮา
โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดไปเอาสากมาว่างั้นนะครับ
มื้อนี้มาทำงาน
ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเฮาบ่มีหม่องนั่งนะครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เป็น
เอาพนักงานบัญชีเนาะ มานั่งพี้บ่เจ้า
เป็นฝ่ายบัญชี
เป็นฝ่ายบัญชีนะคะ
นั่งพี้เป็นหน้าใส่ลูกใส่หลานนะครับ
แล้วก็บูชาดอกไม้
ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาแพงของเฮา มื้อนี้เป็นวันปฐมฤกษ์อย่างหนึ่งสำหรับชาวพุทธของเฮา ได้สักการะบูชากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ก็คือขุนหมื่นเทวาแสนจักรวาล เข้ามาแล้วก็เอาไปซื้อธูปซื้อเทียนยกใส่เกล้าเท้าใส่หัวบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ให้อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกประการที่มาร่วมกันทำบุญมื้อนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเดือน 6 ทดทอด เว้าบ่ฮอดเดือนนี้ ชื่นใจบุญบั้งไฟเฮ็ดกันทั่วบ้าน บ่ขี้คร้านขอฟ้าขอฝน ประชาชนสนุกอุบาทว์หลายขนาด บ้านหมื่นบ้านแสนตัวมื้อนี้ ถวายแผนขึ้นเมืองเมืองฟ้ายามตกกา เกี่ยวบุญบั้งไฟเกี่ยวกันไปฟังการขอบเติง กองเทิงกองขึ้นกองสูง พวกนักเลงสูงลากาบเทิง ฟ้อนเฟิงเซิงเป็นหมู่เป็นทีม พากันหลุมเที่ยวไปตามบ้านเพิ่นว่า บ่คิดอ่านการฆ่าการตี เพราะว่ามีธรรมเนียมจารีต บ่มีมีด มีค้อน มีปืน พี่น้องเอ้ย ไปกลางคืนก็มีแต่มือเปล่า ธรรมเนียมเก่ารักษาศีลธรรมย่านบาปกรรมการทำชั่วช้าให้ลุงป้าเดือดร้อนกินแรงยังละเรื่องพระสงฆ์ข้าเจ้า เขาได้เว้าพอนี้เพิ่นเขียนงามเดือน 7 เพื่อเอาบุญสัมหาพี่น้อง อย่าลืมเด้อบุญสัมหาเอาเด้อ
กำลังศรัทธาเด้อ
นิมนต์พระเก้ารูปพอดี
มาไหว้เจ้า
ปู่ตามบ้านพร้อมทั้งบ้านหินแห่หินใต้คนทั้งหลายมาฟังพระสวด
โอ้
อันนั้นอาจารย์ครับ มันสิเสียค่าถ่ายด้วยนี่
เสียอยู่บ่
ได้ขวดตุ้ยอยู่ตัว
พ่อครัวเรื่องบ้าน
ต้มไก่ อันนี้เป็นต้มไก่ปู่ตาเนาะ
ครับผม
ไก่เฟืองไก่สามตัว เอามา
คันผู้ใดมาเบิ่งนี่ก็แถมไปจังซี่บ่
แถมจะให้มันหมดเจ้านี่บ่พ่อครัวจะได้ไป หามีหมอลำครับ
โอ้ ขอบคุณหลายๆ โอ้ คือดีแต่พี่น้องเนี่ย
ว่าจะว่าขอบคุณเราซื้อเอาขวดตุ้ยมา
อยากให้มันหมดนะ หมอพ่อครัวเจ้า
โอ้โหเลยนะครับเด้อครับ
จ้า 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 โอ้ พี่น้อง อันนั้นแม่นอีหยังอีกซั่นน่ะ
อันนี้ หัวหมูสิออกมา มาต้ม
เตรียมไว้ อันนี้พ่อครัวพี่น้อง พ่อครัวเฮา
ที่ละซุมพ่อครัวเด้ มันแม่ครัวเด้
พ่อครัว
โอ้
มีตำบักหุ่ง มี
เป็นฝรั่งครับ ครับ กำลังหวานครับ
ต้มไก่ก็กินไปเรื่อยๆ ตัวนี้
ต้มไก่เช้าจากเหรออาจารย์
เอ้า สร้างว่าแท้
กินตำบักหุ่งก่อนบัดช่วงนี้
นี่ก็สิไปกินกันแน่เนาะ ไป ได้ละไปกินก่อนพี่น้อง
ตื่นขึ้นมาซะด้วยเจ้าไปผู้นั้นบ่ทันตื่น
โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อครัว
จ้ะ ศาสนาว่านั้นเป็นคำสั่งของ
พี่น้อง มื้อนี้อาหารคักขนาดเลย มื้อเลี้ยงปู่ตาพี่น้อง อาหารเฮามื้อนี้ ต้มไก่อย่างเดียวเลย
นั่ง นั่ง มานั่ง
ทีมงานเฮาหลังจาก
โอ้
ว่างจากการบริการดอกไม้เนาะ บริการดอกไม้ก็มา รองท้อง กองทัพเดินด้วยท้องพี่น้อง มันก็จำเป็น มื้อนี้ไก่อย่างเดียวเลยพี่น้อง น้ำจิ้ม แล้วก็ไก่ พี่น้องกินหลายปานใดก็ได้ ไก่มื้อนี้หลายคักหลายแน่ มาเด้อ มากินนำกัน อุดมสมบูรณ์คักพี่น้อง ดอนเฮาปีนี้ เนี่ย พี่น้อง
อ้าว
แต่ละคนก็จะเกษียณมา
มีหลายหลาย
ช่วงนี้อยู่ในช่วงพักของพนักงานสาวๆ เฮาพี่น้อง
อากาศมันเย็น
กินข้าวก่อน กองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องเนาะ คันหิวข้าวมันก็เฮ็ดงานบ่ได้พี่น้อง
เออ
มา มาพี่น้อง มากินนำกันพอดี ทางคุณเพิ่นกำลังสิเข้าสู่พิธีการ กำลังสิเข้าสู่พิธีการพี่น้อง
จากอาหารบ้านของเฮา
มา มาพี่น้องกินข้าวซะก่อน กินข้าวซะก่อนจัง จ้ะ
ลูก
ทีมงานทางโรงเรียนบ้านนาแพงพี่น้อง เชิญนะคะ เชิญนะคะ กับข้าวเราเยอะมากเลย
เออ บวงสรวง บวงสรวง
ต้มไก่ ต้มไก่ คุณครูแหม่ม อันนี้คุณครูแหม่มแล้วก็คุณครูอีท มันหนัก
พ่อแม่ก้อนเขาน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปถ่ายพุ่นก็ได้เด้อ
ได้แม่
อ้าว คุณพระเทพดาเจ้าทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าวัดเจ้าสอง อาหารรักบ้านของเฮา คุณหมื่นเทวาแสนจักรวาล เมื่อนี้เกิดพาลูกพาหลานมาเสี่ยงมาทายว่าฟ้าฝนเป็นจังใด สิเป็นจังได๋กินข้าวกินปลาบ่ คือเป็นจังใด
แม่นยังไรยายคือบ่เห็นงู
เออ
ครูแหม่มเห็นติบข้าวใหญ่ละอุ้มเลยบาดพี่น้อง เพิ่นชอบของใหญ่พะนะ
คันฝนที่ดีก็ให้มันท่วมหัว คันฝนบ่มีก็ขออย่าให้มันกินน้ำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงของเฮาก็ได้ ได้เคยได้นับถือลือตากันลือหน้ากันมาแต่เท่าใดเนาะ แต่ปู่สังฆ
เอาเด้อ ติบข้าวกินเลยเด้อ กินข้าวเด้อ
นับถือกันมา ตั้งแต่มาเฮ็ดจังซี่ลูกหลานก็ดี
จ้า โอ้ย ของใหญ่ๆ
เอา
ใหญ่หลายเนาะ
ครับ ขณะนี้ก็กำลังเข้าพิธีนะครับ
เดี๋ยวเด้อ ไปพุ่นกันเด้อ
เตรียม